กับห้องพักที่ Grand Centre Point Space Pattaya ค่ะ
เราจะขึ้นยานกันแล้ว <laughs> เลิศ ตอนนี้แบบรอแฟนนัดดินเนอร์ที่ชั้น 32 อายจัง ทานอาหารบนชั้น 32 นะคะนี่ วิวทะเลจ้า สวยงามที่สุด
รีวิวห้องพักคืนนี้ของเซลล์พี่นกค่ะ กับห้องพักที่ Grand Centre Point Space Pattaya ค่ะโอ้ห้องหรูหรามากเลยนะคะ อันนี้ก็เข้ามานะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเจอในส่วนของห้องน้ำเนาะ อันนี้ห้องน้ำก็ใช้ไปแล้วอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ นี่อันนี้คือในส่วนของห้องน้ำจะบอกว่าชักโครกเลิศมากนะคะนี่เขาจะมีในส่วนของปุ่มนะคะสั่งการต่างๆเนาะ อันนี้ก็เปิดน้ำชำระต่างๆนะคะเลิศหรูอลังการมากๆเลยเนาะ และก็จะมีในส่วนของอ่างอาบน้ำนะคะนี่กระจกนะคะ กระจกเลิศหรูอลังการมากๆนะคะนี่ที่สำคัญนะคะนี่จะมีปุ่มเปิดปิดม่านได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดม่านขึ้นกัน นี่ด้านนี้นะคะสำหรับแบบว่าคู่รักนะคะที่มาฮันนีมูนเนาะสามารถที่จะแบบว่าอาบน้ำไปแล้วก็เห็นแบบแฟนเราได้เนาะนี่แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าแบบมาอย่างของเซลล์พี่นกนะคะ ก็มากับบอสนะคะบอสใจดีมาก ให้พักห้องด้วยนะคะ ให้พักแบบนอนด้วยกันวันนี้เกรงมากไม่รู้จะนอนยังไงนะคะ แต่ถ้าต้องอาบน้ำก็นี่ขออนุญาตปิดม่านลงแบบนี้เลย ปิดม่านลงนะคะ นี่ม่านปิดเปิดได้นะคะหรูหรามากๆเลยเนาะอันนี้ก็คือในส่วนของห้องน้ำค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่แขวนแบบพวกเสื้อผ้านะคะสำหรับเปลี่ยนอาบน้ำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องพักนะคะ นี่เขาจะมีแบบนี้นะคะ เป็นอวกาศอวกาศดาวเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะตรงนั้นก็จะเป็นโต๊ะนั่งทำงานนี่ก็จะเป็นโซฟา อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะนี่ชอบตรงนี้มาก นี่เลย ชอบตรงนี้มากๆเลยนะคะ นอนดูดาวทั้งคืนเลยค่ะ ให้ดูนะคะ ตรงด้านนอกนั้นก็จะเป็นระเบียงนะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็เป็นภาพรวมของห้องพักคืนนี้ค่ะ ของเซลล์พี่นกนะคะ นี่หรูหราหมาเห่าที่สุดเลยนะคะ กับ Grand Centre Point Space Pattaya ค่ะ